อ๋อ โอ้ ห้าหมื่นเลยเหรอวะชี้อย่างนี้ต้องกดออกให้หมดแล้ว
ไอหัวขโมย เฮ้ย ทำอะไรของเขาวะ เฮ้ย สังคมสมัยนี้อยู่ยากขึ้นแฮะขโมยขโจรเนี่ยฉลาดขึ้นทุกวันเลย
ฮะเงินฉันถูกถอนเงินฉันถูกถอนไปได้ไงวะเนี่ย ฮะ หรือว่าบัตรฉันหายฉันจะทำไงดีวะเนี่ยสงสัยคนเก็บได้ถ้าไปถอนเงินไม่ทำไงดีฮะ
ฮัลโหลครับใช่ร้านอาหาร บี ซี ไหมครับอ๋อครับผมพอดีผมจะขอจองโต๊ะโต๊ะหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ ลูกค้ามากี่ท่านคะ
ท่านเดียวครับงั้นเดี๋ยวอีกสิบห้านาทีผมจะไปถึงนะครับ
ได้เลยค่ะ ทางร้านจองโต๊ะไว้ให้แล้วนะคะ
ขอบคุณมากครับ อุ้ยได้กินอาหารดีๆกับเขาเลยเว้ย <laughs> เฮ้ยคนบ้าเลยใส่รองเท้าเดินข้างเดียวได้ด้วยวะ
ไม่มีบัตรหรือเราไม่ได้เสียบไว้แล้วมันหายไปไหนวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันตรงกับรหัสบัตรเราเลยนี่หว่า แบบนี้มันต้องเป็นโจรมืออาชีพแน่ๆเลย แล้วเราจะทำยังไงวะเนี่ย
นี่ค่ะเมนู
มันจ้ะไหนดูสิ
รับอะไรดีคะคุณลูกค้า
อืม เอานี้ครับ เอาเอานี้ด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอ๋ออันนี้นี่นี่น่ากินมากเลย เอางี้ดีกว่าครับเมนูไหนที่เด็ดที่สุดในร้านจัดให้ผมเลยโอ้ยน้ำดื่มผมขอเป็นไวน์ดีๆเลยนะครับ
ได้ค่ะ ลูกค้าจะทานหมดเหรอคะ
ทำมาเลยครับผมมีตั้งใจ
งั้นรอสักครู่นะคะ
ครับ
อายัดแล้วเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ ได้ค่ะ ฉันจะไปแจ้งความเดี๋ยวนี้แหละค่ะ ค่ะ
โอ๊ย ป้าคะโชคดีจังเลยค่ะที่ป้าอยู่แถวนี้ค่ะ
เธอมีอะไรเหรอ ฉันรีบ
เอาแป๊บนึงค่ะป้าแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะเงินห้าหมื่นบาทของป้าแล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม ของป้า
ฮะ เงินฉัน นี่ หมายความว่า
เอ้ยอย่าพึ่งค่ะป้าอย่าพึ่งเข้าใจหนูผิดนะคะคือหนูเป็นพลเมืองดีค่ะมีโจรเนี่ยขโมยบัตร เอ ที เอ็ม ของป้าแล้วก็รหัสของป้าไปหนูก็เลยตามไปขโมยคืนมาค่ะป้า
ฮะ เธอไปขโมยเงินมาคืนฉัน
ใช่ค่ะ
นี่ เธออย่าบอกนะ ว่าเธอตามโจรไปขโมยเงินมาคืนฉัน
ใช่ค่ะ
แล้วเธอใช้วิธีไหนเหรอ ถึงได้ไปขโมยเงินโจรมาคืนฉันได้
อ้าวโอ้ยอิ่มท้องจะแตกเลยว่า น้องๆคิดเงินครับ
ค่ะ ทั้งหมด สามหมื่นห้าพันหกร้อยสิบห้า บาทค่ะ ค่าไวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ส่วนที่เหลือเป็นค่าอาหารค่ะ นี่ค่ะ โอเค
ฮะ แค่นี้เองเหรอครับ โอ้จิบจิบอ่ะพี่จ่ายเป็นเงินสดนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
จ้า โอ้ย เฮ้ย รองเท้ามาได้ไงวะเนี่ย เงินเงิน สวยแล้ว เงินหาย เหลือแต่รองเท้าแตะ รองเท้าแตะใครวะเนี่ย โอ้ยได้กินอาหารดีๆกับเขาเลยเว้ย เฮ้ยคนบ้าเลยใส่รองเท้าเดินข้างเดียวได้ด้วยวะ นี่ไงนั่นนี่เองเหรอ เฮ้ย
ยายนั่นนะ ฉันไม่รู้ แต่ถ้าแกไม่มีเงินจ่าย แกก็ไปโรงพัก
ครับ ฮัลโหลครับ ใช่ร้านอาหาร บี เอส ซี ไหมครับ อ๋อ ขอ พอดีว่าผมจะจองโต๊ะโต๊ะหนึ่งนะครับผม
ลูกค้ามากี่ท่านคะ
อ๋อท่านเดียวครับ เดี๋ยวผมจะไปถึงอีกสิบห้านาทีนะครับผม ขอบคุณมากครับ
นี่หนูใช้วิธีนี้จริงๆเหรอ ตอนแรกอ่ะฉันคิดว่าไอ้โจรน่ะมันฉลาดซะอีก
หมอนั่นก็ฉลาดนะคะคุณป้า แต่ว่าหนูเนี่ยฉลาดกว่าค่ะ <laughs> คุณป้าคะ หนูว่าคุณป้าเนี่ยไปขอคลิปกล้องวงจรปิดหน้าตู้ เอ ที เอ็ม ดีกว่านะคะ แล้วก็รีบไปแจ้งความที่โรงพักค่ะ เดี๋ยวหนูไปเป็นพยานให้
โอเค ฉันไปแน่ แต่เดี๋ยวก่อนที่หนูจะไปน่ะ ป้าว่าป้าพาหนูไปซื้อรองเท้าก่อนดีไหม
ค่ะ
โอ้ยโอ้โหคุณตำรวจครับตอนแรกผมมีเงินจริงนะครับเนี่ย
คุณตำรวจคะ อย่าไปเชื่อนะคะ ไอ้มุกทานฟรีเนี่ย ฉันเจอมานักต่อนักแล้ว แต่ถ้าแกไม่มีเงินจ่ายอ่ะ ก็ไปนอนในคุกซะ
โอ้ย
คุณตำรวจคะฉันขอ อ้าว อะไร จะบังเอิญขนาดนี้
นี่คุณรู้จักกับผู้ชายคนนี้ด้วยเหรอคะ
เพิ่งจะรู้จักวันนี้แหละค่ะ ว่าแต่ไอ้หมอเนี่ยมันโดนจับข้อหาอะไรคะ
กินแล้วไม่มีเงินจ่ายค่ะ ยอด สามหมื่นห้าพันหกร้อยสิบห้า บาทค่ะ
จะมีจ่ายได้ยังไงล่ะคะ ก็เงินที่มันขโมยมาเนี่ย ฉันเอาไปคืนเจ้าของแล้วค่ะ
แกอ๋อ แกนี่เองเหรอที่เป็นคนขโมยเงินฉันเอารองเท้าแตะมาเสียบแทนอ่ะเออ คุณตำรวจครับ มันขโมยเงินผมไปจับเลยนะครับ นะครับ
คนที่โดนจับอ่ะก็คือแกต่างหากล่ะ คราวนี้แหละโดนสองกระทงเลย กินแล้วไม่จ่ายกับข้อหาลักทรัพย์ นี่ค่ะ คลิปจากกล้องวงจรปิดหน้าตู้ เอ ที เอ็ม ค่ะ บันทึกเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้วางแผนขโมยรหัสและบัตร เอ ที เอ็ม ของป้าไปค่ะ แล้วแถมยังเอาไปกดเงินสดของป้าไป ห้าหมื่น บาทค่ะ
งานเนี้ยติดคุกยาวๆแน่
โอ้ยรู้แล้วไม่ต้องซ้ำเติมได้ป่ะโอ้
นี่ จำไว้นะ คิดจะทำชั่วต้องคิดให้ดี อย่าคิดว่าไม่มีคนเห็น
เออคุณตำรวจครับ
ไม่ต้องพูดมาก ไปเข้าคุก
คุณตำรวจครับ
เฮ้ย นี่ เธอเป็นใครเนี่ย แล้วเอาอะไรมาเทลงในอาหารฉันอะ
นี่ใจเย็น ฉันเป็นนางฟ้าประจำตัวของเธอ ฉันมาช่วยเธอ
มาช่วยฉัน ด้วยการที่เอาไอ้น้ำอะไรก็ไม่รู้ มาหยดใส่อาหารฉันเนี่ยนะ นี่ เธอรู้ไหมว่าอาหารถาดเนี้ย ฉันกำลังเอาไปให้นักรีวิวอาหารชิม แล้วถ้าเกิดว่านักรีวิวอาหารชิม แล้วอาหารไม่อร่อยขึ้นมา ร้านฉันก็เจ๊งอะสิ
ไม่มีทางหรอก น้ำขวดเนี้ยเป็นน้ำปรุงวิเศษ หยดใส่อาหารจานไหน อาหารจานนั้นอ่ะก็จะมีรสชาติที่อร่อย จนไม่น่าเชื่อเลย หยดใส่อาหารหมายังอร่อยเลย
เป็นไปไม่ได้หรอก แค่น้ำไม่กี่หยดเนี่ยนะ จะทำให้อาหารเนี่ยอร่อยได้ขนาดนั้น
ถ้าไม่เชื่อเนี่ย ก็ลองชิมดูสิ
โห อาหารอร่อยเหมือนไม่ใช่ฝีมือฉันเลยอะ เหมือนกับระดับฝีมือมิชลินเชฟห้าดาวเลยอะ
ก็ฉันบอกแล้วไง น้ำปรุงวิเศษขวดเนี้ยจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล
แล้วทำไมคุณถึงมาช่วยฉันล่ะ
ก็เพราะว่าเธอเนี่ยทำความดีเอาไว้ไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็เลยหนุนนำ แต่จำไว้นะ ถ้าเธอคิดทำชั่วเมื่อไหร่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่ช่วยเธออีกต่อไป
โห อาหารร้านคุณอร่อยมากเลยครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ไม่เสียแรงที่ผมมาชิมร้านคุณ ทั้งจากที่ผมติดป้ายรับประกันความอร่อย ร้านคุณคนเข้าเพียบแน่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ ร้านคุณจะกลายเป็นร้านดังร้านต่อไป
เฮ้ย ขอบคุณค่ะ โอ้ย
อร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แบบนี้ต้องมากินทุกวันแล้วล่ะค่ะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ว่าน้ำปรุงวิเศษขวดเนี้ย จะเปลี่ยนชีวิตฉันจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ขนาดนี้ เฮ้ย
แต้มบุญที่เธอสะสมมาทั้งชีวิตเนี่ยหมดแล้วนะ ด้วยน้ำปรุงรสขวดนี้
โห ทำไมแต้มบุญของฉันหมดไวจังอะ
หมดแล้วเธอก็สะสมแต้มบุญใหม่ได้ก็แค่ทำความดีเยอะแค่นั้นเอง แล้วที่สำคัญห้ามทำเรื่องไม่ดีเด็ดขาด จำเอาไว้นะต่อให้เธอทำความดีมาทั้งชีวิต ก็ลบแล้วก็ชดเชยบาปครั้งเดียวไม่ได้
รู้แล้วนะฉันไม่ทำแบบนั้นหรอก
<laughs> แบบเนี้ยค่อยสบายใจหน่อยฉันเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาเฝ้าแล้วก็คอยดูแลเธอตลอดยังไงฉันก็ขอให้เธอเนี่ยประสบความสำเร็จกับร้านอาหารของเธอนะ
สวัสดีค่ะ พอดีฉันได้ยินข่าวลือว่ารสชาติอาหารร้านของคุณอร่อยหาที่เปรียบไม่ได้ ฉันก็เลยเก็บตังค์มาทานอาหารร้านของคุณค่ะ
เออ <laughs> ได้ค่ะ
ถ้างั้นฉันขอเมนูอะไรก็ได้ค่ะ ราคาไม่เกินสองร้อยบาทนะคะ
ค่ะ เออ นั่งไม่ได้ค่ะ พอดีว่าโต๊ะนี้อะค่ะมีลูกค้าจองแล้วอะค่ะ
แล้วฉันนั่งโต๊ะไหนได้บ้างเหรอคะ
เออเดี๋ยวฉันจัดให้นะคะ ตามฉันมาค่ะ อืม
ทำไมคุณถึงให้ฉันมานั่งนอกร้านเหรอคะ แถมยังต้องนั่งโต๊ะเก้าอี้เก่าๆพังๆแบบนี้ด้วย
นี่เธอ ได้มากินอาหารร้านฉันเนี่ยก็โชคดีแค่ไหนแล้วปกติร้านฉันเนี่ยรับแต่ลูกค้ามีระดับไม่รับลูกค้าขอทานแบบเธอหรอก แต่เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนจิตใจดีไงอยากให้เธอเนี่ยได้ลองกินอาหารร้านฉันดู
เออค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะก็นั่งรอตรงนี้แหละเดี๋ยวฉันไปเอาอาหารออกมาให้ ไหนๆน้ำปรุงวิเศษเนี่ยก็ทำให้อาหารอร่อยทุกจานอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นเอาอะไรไปเสิร์ฟเนี่ยก็อร่อยหมดนั่นแหละ มีเงินแค่สองร้อยก็กินแค่นี้แหละ แค่เนี้ยก็เรียบร้อยแล้ว นี่จ้ะข้าวยำสูตรพิเศษฉันทำมาให้เธอเนี่ยเป็นพิเศษเลยนะ
ขอบคุณนะคะ อืมอร่อยมากเลยค่ะ ตั้งแต่เกิดมาฉันไม่เคยกินอาหารอะไรอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ
จริงเหรอคะ อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จริงสิคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
น้ำปรุงวิเศษเนี่ย หยดใส่ลงไปในอาหารเนี่ยอร่อยจริงๆด้วย ถ้าอย่างนั้นเราจะเสียเงินแพงๆซื้อวัตถุดิบดีๆมาทำไมล่ะในเมื่อทำอะไรไปให้ลูกค้ากินเนี่ย ลูกค้าก็กินอร่อยอยู่ดีนั่นแหละ ลูกค้าฟังทางนี้นะคะเมนูอาหารของร้านเราวันนี้ ชื่อว่าเมนูข้าวยำสูตรพิเศษค่ะถึงว่าชื่อเนี่ยจะฟังดูธรรมดานะคะแต่ว่ารสชาติเนี่ย <laughs> อร่อยแน่นอนค่ะเหมือนเดิมไม่ผิดหวังค่ะถ้าอย่างนั้นทุกท่านพร้อมแล้วเนี่ย เชิญยนโฉมข้าวยำสูตรพิเศษของทางร้านได้เลยค่ะ
ทำไมอาหารวันนี้หน้าตาดูเหมือนอาหารหมาจังคะ
นั่นน่ะสิ แบบนี้ใครจะกล้ากินเหรอคะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณลูกค้าหน้าตาอาหารเนี่ยอาจจะดูไม่น่าพิสมัยนะคะแต่ว่ารสชาติเนี่ยอร่อยถูกใจแน่นอนเลยค่ะคุณลูกค้าเนี่ยก็เคยมาทานอาหารร้านฉันแล้วไม่ใช่เหรอคะน่าจะทราบดีว่าอาหารร้านฉันเนี่ยรสชาติหาที่เปรียบไม่ได้เลยค่ะ
ก็จริงแฮะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอเชิญลูกค้าทุกท่านทานอาหารมื้อนี้ให้อร่อยนะคะ
หืม นี่มันอาหารหมาชัดๆ ฉันอุตส่าห์จองโต๊ะมาตั้งแพง ทำของแบบนี้ให้ฉันกินเหรอ
เออคือว่า
นั่นน่ะสิ เอาเงินฉันคืนมาเลยนะ ของแบบนี้เอามาให้กินได้ยังไง ฉันกลับไปต้มไข่ที่บ้านกินยังจะดีกว่า
อะไรกันคะคุณลูกค้าเป็นไปไม่ได้อะค่ะอาหารร้านฉันอะไม่มีทางไม่อร่อยแน่นอนอะ
พูดมาได้อย่าว่าแต่ไม่อร่อยเลย ให้หมากินหมายังไม่กินเลย เอาเงินพวกเราคืนมา คืนมานะ
เออ
นั่นน่ะสิ
เออ เออเออก็ได้ค่ะคุณลูกค้าใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวฉันจะคืนให้ทุกคนเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่คอยดูนะฉันจะรีวิวร้านคุณว่าเอาอาหารหมามาให้ลูกค้ากินแถมรสชาติสุนัขยังไม่รับทานอีก
เอออย่านะคะคุณลูกค้า ร้านฉันเพิ่งจะดังเองอะถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าทำแบบนั้นอะร้านฉันก็แย่สิคะ
นั่นมันก็เรื่องของคุณ พวกเรามีสิทธิ์รีวิวในฐานะผู้บริโภค ไปกันเถอะพวกเรา
เฮ้ย เออคุณลูกค้า คุณลูกค้ากลับมาก่อน เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ อืม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมรสชาติเป็นแบบนี้วะ ไหนนางฟ้าบอกว่า เอาน้ำพิเศษหยดลงในอาหารหมายังอร่อยเลยไง แล้วนี่ทำไมรสชาติห่วยแตกแบบนี้วะเนี่ย เฮ้ย แล้วร้านฉัน ร้านฉันจะเป็นยังไงเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย
การที่เธอมีน้ำปรุงวิเศษทำให้รสชาติอาหารอร่อย ไม่ได้แปลว่าเธอจะเอาอะไรแย่ๆใส่ให้ลูกค้ากินก็ได้
เดี๋ยวก่อนนะ เธอรู้ได้ยังไง ว่าฉันน่ะ มีน้ำปรุงวิเศษ นางฟ้า
ใช่ ฉันเอง ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ย ฉันจะรู้เหรอ ว่าเธอเนี่ยกลายเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ได้ขนาดนี้
เออคือว่า
เธอได้โอกาสที่ดี ได้ของดีอยู่กับตัว แทนที่จะรู้คุณมัน แล้วก็เลือกทำความดีต่อไป แต่เธอกลับปล่อยให้ความโลภแล้วก็ความเห็นแก่ได้ มาครอบงำจนไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี สิ่งที่เธอทำมาทั้งหมดอ่ะ เธอก็ต้องเสียมันไป
เออ ไม่นะคะ นางฟ้า ฉัน ฉันขอโอกาสอีกสักครั้งนะคะ อย่างน้อยชีวิตฉันน่ะ ก็เคยทำคุณงามความดีมาอยู่บ้างอะค่ะ
ฉันเคยบอกเธอแล้วใช่ไหม ทำความดีหนึ่งร้อยครั้ง ก็ลบบาปที่ทำครั้งเดียวไม่ได้ ทุกสิ่งมันมีราคาที่ต้องจ่าย บาปที่เธอสร้างไว้ เธอก็ต้องชดใช้มันด้วยตัวของเธอเอง
โอ๊ย นางฟ้า นางฟ้า ไม่นะ อย่าทำแบบนี้กับฉันนะ นางฟ้า ได้โปรดให้โอกาสฉันอีกสักครั้ง